กบฏนายทหารนอกราชการ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอน ขอบคุณครับ กบฏนายทหารนอกราชการเป็นความพยายามรัฐประหารเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2528 ของนายทหารนอกประจำการคณะหนึ่ง ประกอบด้วยพันเอกมนูญรูปขจร นาวาอากาศโทมนัสรูปขจร พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์พลเอกเสริมณนคร พลเอกยศเทพหัสดินณอยุธยา พลอากาศเอกกระแสอินทรัตน์พลตรีทองเติมพบสุข พันเอกประจักษ์สว่างจิต พันเอกสาครกิจวิริยะ ร่วมด้วยทหารประจำการอีกส่วนหนึ่ง และพลเรือนบางส่วนซึ่งเป็นผู้นำแรงงาน เช่น นายสวัสดิ์ลูกโดด นายประทินธำรงจ้อย โดยได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากนายเอกยุทธ์อัญชันบุตร การกบฏครั้งนี้เป็นการพยายามยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ โดยเกิดขึ้นในช่วงที่พลเอกเปรมนายกรัฐมนตรีเดินทางไปราชการที่อินโดนีเซีย ส่วนพลเอกอาทิตย์กำลังเอกซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นอยู่ในระหว่างปฏิบัติภารกิจในทวีปยุโรป การก่อการเริ่มต้นเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 9 กันยายน 2528 คณะผู้ก่อการได้นำรถถังจำนวน 22 คันจากกองพันทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ พร้อมด้วยทหารกว่า 400 นายจากกองกำลังอากาศโยธิน ได้เคลื่อนกำลังเข้าควบคุมกองบัญชาการทหารสูงสุดเพื่อใช้เป็นกองบัญชาการ รวมทั้งยึดกรมประชาสัมพันธ์และองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย เพื่ออ่านแถลงการของคณะปฏิวัติระบุนามพลเอกเสริมนนครเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ และได้จับกุมพลอากาศเอกประพันธ์ทูปเตมีเพื่อใช้เป็นตัวประกัน ฝ่ายนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรได้นำกำลังทหารส่วนหนึ่งและผู้นำสหภาพแรงงานเข้ายึดองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพพร้อมทั้งควบคุมตัวนายพิเชษฐ์สถิรชวาลผู้อำนวยการในขณะนั้น เพื่อนำรถขนส่งมวลชนไปรับกลุ่มผู้ใช้แรงงานเข้ามาร่วมด้วย ต่อมาทหารฝ่ายรัฐบาลประกอบด้วยพลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์รองผู้บัญชาการทหารบกรักษาการผู้บัญชาการทหารบกพลโทชวลิตยงใจยุทธรองเสนาธิการทหารบกพลโทพิจิตรกุลวานิชแม่ทัพภาคที่ 1พลเอกประจวบสุนทรางกูลรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีได้ตั้งกองอำนวยการต่อต้านขึ้นที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์หลังจากที่ทหารฝ่ายรัฐบาลได้ตั้งกองอำนวยการขึ้นมาแล้ว จึงนำกำลังจากกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เข้าต่อต้าน และออกแถลงการตอบโต้ในนามพลเอกอาทิตย์กำลังเอกกองกำลังหลักของทหารฝ่ายรัฐบาลคุมกำลังโดยนายทหารกลุ่มจปร.5 ประกอบด้วยพลโทสุจินดาคราประยูรพลตรีอิสรพงษ์หนุนภักดีและพลอากาศโทเกษตรโรจนนินพร้อมทั้งได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโดยพลเอกสิทธิจิระโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต่อมาในเวลาประมาณ 9:50 น.รถถังของฝ่ายกบฏได้เริ่มระดมยิงเสาอากาศวิทยุและอาคารสถานีวิทยุกระจายเสียงกองพลที่ 1 รักษาพระองค์และยิงปืนกลเข้าไปในวังปารุสซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักข่าวกรองแห่งชาติทำให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเสียชีวิต 2 คนได้แก่ดีนเดวิสชาวออสเตรเลีย และบินแรดชาวอเมริกัน ทั้งสองฝ่ายปะทะกันรุนแรงขึ้นชั่วระยะหนึ่ง จึงทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม คือทหาร2นายประชาชน1คน และมีผู้บาดเจ็บประมาณ 60 คนก่อนที่จะมีการเจรจาเมื่อเวลา 15 นาฬิกา การเจรจาของทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้ ฝ่ายรัฐบาลมีพลโทพิจิตรกุลวานิชเป็นตัวแทน ส่วนฝ่ายกบฏมีพลเอกยศเทพหัสดินณอยุธยาเป็นตัวแทน ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ และถอนกำลังกลับไปที่ตั้งเมื่อเวลา 17:30 น.ส่วนพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีเดินทางกลับประเทศไทยในคืนวันนั้น และเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสโดยทันทีเมื่อฝ่ายกบฏล้มเหลวพันเอกมนูญรูปขจรจึงได้ลี้ภัยไปยังประเทศสิงคโปร์และเดินทางต่อไปอยู่ยังประเทศเยอรมันตะวันตก ส่วนนาวาอากาศโทมนัสรูปขจรหลบหนีไปได้ ส่วนคนที่เหลือให้การว่าถูกบังคับจากคณะผู้ก่อการ มีผู้ถูกจับกุมดำเนินคดี 39 คน และหลบหนีไปได้อีก 10 คน การกบฏครั้งนี้เชื่อกันว่าพันเอกมนูญรูปขจรเป็นเพียงหัวหอกนำกำลังออกมายึด เพื่อรอกำลังเสริมจากผู้มีอำนาจออกมาสมทบในภายหลัง แต่เหตุการณ์ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้การก่อการจึงล้มเหลว เพราะมีใครบางคนที่นัดแล้วไม่มา ต่อมาในปีพ.ศ. 2531 รัฐบาลก็ได้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องหาคดีกบฏในครั้งนี้ และถือเป็นความพยายามรัฐประหารครั้งสุดท้ายที่ไม่ประสบความสำเร็จในการกระทำต่อรัฐบาลของพลเอกเปรม หลังความล้มเหลวมาแล้วในการก่อการของกบฏยังเติกเมื่อปีพ.ศ. 2524 ภายหลังเหตุการณ์กบฏ 9 กันยายน 2528 ได้เกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจในกองทัพ โดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกแทนพลเอกอาทิตย์กำลังเอก ซึ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยให้คงไว้แต่เพียงผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพียงตำแหน่งเดียว นับจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองปีพ.ศ. 2475 เป็นต้นมา แทนที่ระบอบประชาธิปไตยจะเดินหน้าไปด้วยความราบรื่น แต่กลับต้องมีอันสะดุดเพราะการทำรัฐประหารช่วงชิงอำนาจกันเองของกองทัพ ก็ได้แต่หวังว่าสักวันระบอบประชาธิปไตยของไทยจะเดินหน้าไปได้ตามครรลองที่ควรจะเป็น เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนและความเจริญก้าวหน้ามั่นคงสถาพรของประเทศชาติสืบไป